ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการพูดการติดต่อสื่อสารการเจรจาไม่ว่าจะเป็นเซลล์เป็นนักขายประชาสัมพันธ์ทำช่อง YouTube TikTok หรือเป็นโฆษกเป็นวิทยากรเป็นพิธีกรที่ต้องไปออกภาคสนามก็ได้อาจจะไม่ได้ทำผ่านออนไลน์จะมีคนเหมือนอัญเชิญเหมือนกับเทียบเชิญราชรถมาเกยถึงที่เลย สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับผม ต้องขออภัยที่หายไปนานมากเลยนะครับผมวันนี้ผมกลับมากับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนนี้นะครับผมเผลอแป๊บเดียวแล้วก็จะหมดปี 2567 นี้แล้วนะครับ ในเดือนกันยายนนี้ดาวค่อนข้างรุนแรงมากและดาวเล็งกันเยอะมากการที่ดาวเล็งกันจะทำให้ดาวถูกกระตุ้นให้ทำงาน ทั้งสองราศีเลยที่เขาเล็งกัน เดือนนี้ก็คือมีดาวศุกร์เล็งราหู คู่68คู่ลุ่มหลงเมามันตื่นเต้นคึกคักรวยแบบงงๆก็เล็งกันอยู่นะครับผมแล้วก็ดาวพุธดาวอาทิตย์ก็เล็งดาวเสาร์ ก็ถือว่าเป็นทั้งคู่ธาตุและคู่สมพล นะครับผมแล้วก็ยังมีอีกหลายๆดวงที่น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเดือนนี้แหละเรามาดูกันว่าชาวราศีพฤษภจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างในเดือนกันยายนนี้นะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทอญนะครับหัวข้อแรกนะครับภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้นะครับผม ก็เริ่มตั้งแต่วันที่1กันยายนที่ผ่านมาเลยวันหวยออกเลย วันนั้นคือดาวพุธย้ายเข้าราศีสิงห์ได้ตำแหน่งราชาโชคมหาจักรและก็อุจจาวิราช เรียกว่าพุธ3ตำแหน่งพุธในราศีสิงห์เรียกว่าเป็นพุธที่เมามันมาก ดังนั้นอันนี้โดยรวมๆของทุกราศีเลยนะดาวพุธมันจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดอยู่แล้วเลข4ดาวพุธเนี่ยคือการพูดการติดต่อสื่อสารดังนั้นหลังจาก1กันยายนมาเนี่ยทั้งดวงเมืองทั้งดวงโลกจริงๆทุกราศีเลย การติดต่ออะไรที่มันยังดูคลุมเครืองงงกงกงไม่ชัดเจนน่ะจะชัดเจนขึ้น คุยเจรจาติดต่ออะไรก็ง่าย หรือจะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับ YouTube TikTok Facebook ทำหนังสือทำข้อมูลข่าวสารสื่อสารมวลชน อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มง่ายขึ้นจากเดิมที่มันทำไม่ค่อยถนัดคือบางคนก็อาจจะ ทำได้บางคนทำไม่ได้สถานที่ไม่พร้อมสตูดิโอไม่พร้อมอะไรเงี้ยหลังจากเดือนกันยาเนี่ยมันก็เป็นเดือนที่ทุกคนจะทำงานง่ายขึ้น สำหรับชาวราศีพฤษภดาวพุธถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยตรง และพอย้ายมาได้ตำแหน่งอะไรราชาโชค ก็คือมหาจักรราชาโชคกับมหาจักรหมายถึงว่าราศีพฤษภจะสามารถที่จะหาเงินจากการพูดได้อย่างราบรื่นคล่องตัวขึ้นเพราะเป็นราชาโชคนะครับผมและก็จะขยันทำงานมากขึ้นมหาจักรนี่แปลว่าขยัน ปกติถ้าดาวมันไม่ได้มหาจักรเนี่ยมันอาจจะเฉยๆขี้เกียจทำบ้างไม่ทำบ้างแต่พอเดือนนี้มันมหาจักร ปกติมหาจักรกับราชาโชคมันจะไปด้วยกันไม่ได้ถ้าเป็นดาวอื่นคือปกติเวลาเราเหนื่อยเราขยันเนี่ยมันจะไม่ราชาโชคถ้าราชาโชคมันต้องสบายแต่พอมันสบายมันจะไม่มหาจักรเพราะสบายมันก็จะไม่เหนื่อยไม่ฟิตไม่คึกคักแต่ดาวพุธเนี่ยมันกลับเป็นดาวที่ว่า ยิ่งมีความสบายหมายถึงมีความสะดวกในการที่จะได้พูดมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งจะขยันพูดมากเท่านั้น ราชาโชคก็เหมือนกับแปลว่ามีความสะดวกอ่ะเหมือนถูกประเคนให้เขาว่าราชาโชคนะหมายถึงว่าโชคแบบพระราชาก็คือว่าถูกจัดแจงให้ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง เพราะมันจะมีคำกรโบราณว่าอุจจาวิลาสราชาโชคฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองคือแปลว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ได้มาโดยง่าย เช่นถ้าดาวศุกร์เป็นราชาโชคคนนั้นนอนโรงแรมง่าย ไปที่กินหรูอยู่สบายง่าย ไปนอนโรงแรม5ดาวง่ายไปพารากอนง่ายหรือเจอสาวสวยไฮโซง่ายหรืออะไรที่เกี่ยวกับดาวศุกร์ของกินของบันเทิงของหรูหรามันจะมาง่าย นึกออกไหมครับถ้าเป็นดาวอะไรถ้าเป็นดาวพฤหัสก็ครูบาอาจารย์ก็ช่วยเหลือเราง่ายถ้าเป็นครูบาพฤหัสเป็นราชาโชคถ้าดาวอาทิตย์ก็คือดังง่ายมีชื่อเสียงง่ายตามคุณสมบัติของดาวอาทิตย์แต่ทีนี้พอเป็นดาวพุธราชาโชคก็คือ อำนวยความสะดวกในการที่จะ ทำงานที่เกี่ยวกับการพูดได้ง่าย เช่นอาจจะเคยทำ YouTube TikTok อยู่ในห้องที่มันอึดอัดอุดอู้ แล้วมันรู้สึกไม่ค่อยอยากจะทำไม่มีแรงบันดาลใจทำบรรยากาศเดิมๆทำอยู่คนเดียวเงียบๆมีแต่เสียงแมวร้องอะไรอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อแต่พอดาวพุธเป็นราชาโชคปุ๊บอยู่ๆมีคนออกเงินทำสตูดิโอให้หรูหราหมาเห่าแวดล้อมไปด้วยร้านกาแฟและแกลเลอรี่อะไรเงี้ยเป็นไงแปลว่าทำคลิปง่ายละโอ้ มีคนทำฉากให้ทำพ็อปให้ทำไฟให้มีอุปกรณ์ให้ขาตั้งกล้องให้มีไฟหน้าให้ไฟท้ายให้มีไมโครโฟนให้เก็บเสียงให้มีทุกอย่างให้หมด ราชาโชคแล้วเป็นยังไงคนคนนั้นขี้เกียจไหมไม่ยิ่งขยันกว่าเดิมพอมีไอ้นู่นไอ้นี่ให้ยิ่งขยันอยากพูดอยากทำงานที่เกี่ยวกับเลข4ดังนั้นดาวพุธจึงเป็นดาวที่พอราชาโชคแล้วมันจะไม่ขี้เกียจเหมือนดาวศุกร์หรือเหมือนดาวอื่นพอราชาโชคมันกลับยิ่งขยันขึ้นมันก็เลยได้มหาจักรควบคู่ไปด้วยนะครับผม นี่คือที่มาของคำว่าดาวพุธมหาจักรและราชาโชคในราศีสิงห์นะครับผมส่งผลกับพฤษภคือราศีพฤษภเนี่ยก็จะทำใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการพูดการติดต่อสื่อสารการเจรจาไม่ว่าจะเป็นเซลล์เป็นนักขายประชาสัมพันธ์ทำช่อง YouTube TikTok หรือเป็นโฆษกเป็นวิทยากรเป็นพิธีกรที่ต้องไปออกภาคสนามก็ได้อาจจะไม่ได้ทำผ่านออนไลน์อาจจะเขาเชิญไปอบรมวิชานั้นหัวข้อนี้ประเด็นนู้นจะถูกทำได้ง่าย จะมีคนเหมือนอัญเชิญเหมือนกับเทียบเชิญราชรถมาเกยถึงที่เลยทำง่ายสถานที่ที่ทำก็หรูหราหมาเห่าอยากจะไปทำอยากจะไปกินกาแฟโรงแรมเขา อะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นเมตตามหานิยมคนก็กรี๊ดกราด พอยิ่งเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็ยิ่งมหาจักรมหาจักรก็แปลว่าขยัน ก็คือ พูดแล้วมีพลังไม่ใช่พูดแบบเสียงค่อยๆเนิบๆมันก็เหมือนกับมี power ละช่วงนี้ราศีพฤษภและโดยเฉพาะพูดที่เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องพันธุเพราะดาวพุธเข้าเรือนพันธุเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องถ้าเป็นเซลล์ขายบ้านราศีพฤษภเดือนนี้ดีมาก capture เป็นเซลล์ขายบ้านขายรถขายที่ดินขายคอนโดดีนะครับผมสำหรับเดือนนี้ลักษณะดาวพุธเป็นอย่างนี้และเล็งกับดาวเสาร์มันเป็นคู่อสังหาด้วย47ดาวเสาร์อยู่ภพการงานและดาวการงานราหูอยู่ภพลาภะแปลว่าไอ้งานที่ทำแบบเนี้ยไอ้เกี่ยวกับการขายโดยเฉพาะขายบ้านขายอสังหาเนี่ยนำมาซึ่งลาภะโชคลาภก้อนใหญ่ได้ภายในเดือนนี้ capture นะครับผมนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภนะครับผม แต่พอหลังวันที่19ดาวพุธเข้าภพปุตตะและเสริฐด้วยเดินแบบเร็วมากอาจจะมีเกณฑ์ถูกหวยกระทันหัน สำหรับชาวราศีพฤษภแต่พอถูกปุ๊บแล้วทีนี้มันนิ่งเลยนะ หลังจากนั้นอะไรหลายอย่างอาจจะนิ่งเพราะมันเป็นเกษตรไงมันจะเข้าสู่สภาวะมั่นคงและ calm down พอๆกับกราฟหุ้น sideway นึกออกปะ ประมาณนั้นนี่ก็คือลักษณะโดยรวมของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกทีละเรื่องนะครับการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับผม ดูดวงธุรกิจการงานประจำเดือนกันยายนนี้นะครับผมสนับสนุนรายการโดยนะครับคอร์สออนไลน์นะครับผมโหราศาสตร์ Astrology นะครับระบบ ดวงดาว10ดวง12ราศี12เรือนภพนะครับคอร์สนี้สอนอะไรบ้างคอร์สนี้ก็จะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยเวลาเราดูดวงตัวเองหรือคนอื่นก็ตามแต่เนี่ยดาว10ดวง ตั้งแต่ดาวอาทิตย์จันทร์อังคารพุธจนถึงมฤตยูเนี่ยเขามีคุณสมบัติอย่างไรบ้างมีบทบาทอย่างไรในดวงเรา แล้วก็12ราศีในดวงเราอ่ะจริงๆเราไม่ได้มีแค่ราศีที่เราดูคลิปนะ ถ้าราศีที่เราดูคลิปเป็นตัวตนของเราราศีอื่นๆก็จะเป็นเรื่องอื่นๆเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องอะไรเงี้ย12ราศีเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น12เรื่องในชีวิตแล้วจะมีวิธีการดูอย่างไรว่าพื้นฐานชีวิตเราเนี่ยโดดเด่นเรื่องไหนหรือบกพร่องเรื่องไหน นะครับมีวิธีการดูการปรับแก้การบริหารจัดการชีวิตจากพื้นดวงเราอย่างไรแล้วก็สอนเรื่องการดูดาวจรหรือเหตุการณ์ในอนาคตในช่วงอายุเท่านั้นปีนี้เดือนนี้เขาเรียกว่าดาวจรเหมือนที่ทำคลิปกันนี่แหละดวงรายเดือนรายปีนี่แหละมีวิธีการดูดาวจรอย่างไรว่าดาวจรมาแบบนี้ส่งผลกับเราแบบไหนเพราะจริงๆดาวจรไม่ได้มีแค่ดาวนู้นย้ายดาวนี้ย้ายนะมันยังมีทักษะวันเกิดภูมิทักษะที่จะเปลี่ยนทุกวันเกิดของเรา นะครับแล้วก็จะมีดวงวัยที่จะแบ่งวัยออกของเราออกเป็นวัยละ8ปี4เดือนนะครับแบ่งออกเป็น9วัยด้วยกันในแต่ละชีวิตนี้นะครับผม แล้วก็จะมีหลายๆแบบอะไรก็คือพูดง่ายๆก็คือดูได้ทั้งพื้นฐานดวงและก็ดวงจรดูให้ตัวเองและคนอื่นได้ และแม้แต่ก็สามารถที่จะเอาดวงเนี่ยไป ในการตั้งดวงเริ่มต้นในการทำธุรกิจเปิดร้านอาหารเปิด โรงแรมเปิดบริษัทนะครับเราก็ตั้งดวงให้มันออกมาดีที่สุดเลยวันหนึ่งเป็นดวงเด็กเกิดคนหนึ่งนึกออกไหม แต่ดวงคนปกติมันเลือกไม่ได้ใช่ไหมมันเกิดมาแล้วแต่ดวงของกิจการหรือโปรเจกต์เราเลือกได้ไง ว่าเรา ฉันอยากจะเกิดลัคนาราศีพฤษภเหลือเกินปีนี้ดวงดีมากก็ตั้งให้มันเกิดในเวลาลัคนาพฤษภได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีสอนในคอร์สนี้ด้วยนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ LINE ID ที่ขึ้นได้ข้างล่างนี้นะครับ NIC 3636 ได้เลยครับในเรื่องธุรกิจการงานในเดือนนี้นะครับมันดีเรื่องดาวพุธไงงานอะไรมันก็ดีไปหมดนึกภาพออกไหมเพราะไม่ว่าจะทำงานอะไรในยุคสมัยเนี่ย ถ้าไม่ได้ทำงานหลังบ้านนะไม่ได้ทำแบบงานบัญชีหรืออะไรนะถ้าเป็นงานโดยส่วนใหญ่นะในปีเนี้ยไม่ใช่ในปีนี้ในยุคสมัยเนี้ยมันต้องเน้นใช้การพูดทั้งนั้นเลยถ้าไม่พูดก็พิมพ์ไม่พิมพ์ก็เขียนคือมึงต้องฟังพูดอ่านเขียนอ่ะมันต้องมีการติดต่อสื่อสารน่ะนึกออกปะไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตามแต่หรือแม้แต่คุณขายกาแฟ คุณก็ยังต้องมีการติดต่อกับลูกค้าอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากแต่มันก็อาจจะต้องมีทักทายปฏิสัมพันธ์ ดังนั้นดาวพุธช่วงนี้ถ้ามันดีขนาดเนี้ย ขายหาอะไรก็รวย ดังนั้นเดือนเนี่ยคุณจะขายอะไรมันก็ดีไปหมดหรือคุณไม่ได้เป็นเจ้าของของตัวเองคุณเป็นพนักงานของบริษัทคนอื่นแต่ถ้าคุณอยู่ในส่วนหน้าที่ต้องเจอกับคนเดือนนี้มันจะดีกับคุณมากๆนะครับมันจะเป็นเมตตามหานิยมนะครับผม คุณอาจจะได้ทิปเพิ่มเพราะลูกค้าพอใจและลูกค้าพอใจเจ้าของก็พอใจมันก็เลยยิ่งดีหลายๆต่อเข้าไปอีกนะครับผมในเดือนนี้ลักษณะ ของธุรกิจการงานก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะมีหลายงานมากเลยเดือนนี้กูจะโฟกัสอะไรดีเดือนนี้ควรจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่อยู่อาศัยครับผมเพราะดาวมันไปเด่นในภพพันธุนะครับผมแปลว่าถ้าเกิดคุณมีโปรเจกต์มากมายล้าน 8,900 มากเลยขายตรงขายประกันอสังหาขายอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเลือกอสังหาก่อนเดือนนี้นะครับอย่างอื่นทิ้งแม่งไปก่อนเพราะเดือนนี้มันเด่นเรื่องอสังหามากกว่าอย่างอื่นนะครับผม อันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องงานก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเรื่องการเงินนะครับผมในเดือนกันยายนนี้นะครับผมการเงินนะครับสนับสนุนรายการโดยเบอร์มือถือที่โดดเด่นมากเบอร์นี้เลยนะครับ 0992369865 นี่อันนี้เป็นเปิดแบบเมตตามหานิยมมาเลยเนี่ย236เนี่ยใครเห็นใครก็รักขายอะไรก็มีแต่คนซื้อ23ไงเมตตามหานิยมเสน่ห์น้ำมันพายน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไปแล้ว36ก็เป็นคู่มิตรเสน่หาด้วย698จะทำให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่มันแปลว่าถ้าเกิดคุณใช้พลังเสน่ห์23เนี่ยในการขายของที่มันราคาแพงเนี่ย จะขายดีราวกับคุณขายลูกชิ้นปิ้งนึกออกไหมใช้เลขประมาณนี้ถ้าเปรียบกับ698เนี่ย698คือของราคาแพง เป็นเงินก้อนใหญ่ และคุณเปิดด้วย23คือคุณขายของราคาแพงแล้วคุณพูดง่ายๆขายง่ายๆเหมือนคุณขายของราคาธรรมดาทั่วไปแล้วก็จะเจอกลุ่มลูกค้าที่ไฮโซ86ก็คือจะเจอคนเหมือนกับควักง่ายลุ่มหลงไงคุณจะเจอคนเหมือนกับว่าซื้อของด้วยอารมณ์อ่ะถ้าคุณเป็นเซลล์คุณควรมีเบอร์นี้มากเพราะคุณจะดึงดูดคนที่ซื้อของด้วยอารมณ์ไม่สนเหตุผลเป็นคุณขายเขาก็ซื้อ เลขนี้ก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักก็จะเป็นเสน่ห์ที่รุนแรงมาก หลงแบบสุดๆขออะไรพี่ให้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเหมาะกับเลขนี้นะครับแล้วก็ลงท้ายด้วย65ด้วยซึ่งเลข65ลงท้ายก็รู้ๆอยู่เป็นเลขที่นิยมมากเก็บทรัพย์อยู่ราวกับปี่เซียะเข้าอย่างเดียวไม่ออกอะไรประมาณนี้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ Line ID NIC 363ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะครับผม เรื่องการเงินในเดือนกันยาดาวการเงินเด่นที่สุดในรอบปีเพราะเป็นดาวพุธดาวการเงินของพฤษภเป็นดาวพุธจริงๆดาวพุธไม่ได้เกี่ยวกับการพูดอย่างเดียวดาวพุธแปลว่ากระดาษและกระดาษที่เป็นเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าเสี่ยงโชคมันคืออะไรลอตเตอรี่ครับผมง่ายๆอย่างที่คุณคิดนั่นแหละ และดังนั้นในเดือนนี้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนคือวันที่1ถึง19 1ผ่านไปแล้วคุณไปลุ้นงวด16กันยายนนะครับผมคุณมีเกณฑ์ถูกหวยสูงที่สุดในปีนี้ นะครับผมและเจ้าที่บ้านจะให้โชค ถ้าราศีพฤษภไหว้เจ้าที่บ้านเจ้าที่คอนโดในเดือนนี้รับรองรวยนะครับผม เป็นไปได้2นัยยะคือไป ไหว้เจ้าที่ขอพรแล้วได้โชคลาภถูกหวยกับ2ก็คือเลขที่บ้านหรือทะเบียนรถให้โชคนะครับเดือนนี้เงินจะมาจากสิ่งนี้ได้คือจากเจ้าที่บ้านหรือเลขที่บ้านทะเบียนรถได้2ได้เงินจากโคตรพ่อโคตรแม่เจ้าคุณปู่ ยกมรดกให้ขายทรัพย์สินอะไรให้หรือขายบ้านแล้วได้เงินอะไรก็ว่าไปเดือนนี้มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่มากสำหรับชาวราศีพฤษภแต่ก็ต้องแล้วแต่พื้นดวงแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันด้วยนะเช่นพื้นดวงของคนคนนี้ในชาติภพนี้มันมีเกณฑ์ต้องได้เงินก้อนใหญ่อยู่แล้วแต่ไม่รู้จะได้ช่วงไหนเดือนนี้มีสิทธิ์ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมต่อไปเรื่องความรักนะครับผมเรื่องความรักก็คือดาวพุธเป็นดาวปุตตะสำหรับคนโสดก็คือรักครั้งใหม่มีเกณฑ์เจอแถวเราแวกบ้านเนี่ยแหละ ดีไม่ดีมึงไปกรมที่ดินไปขายที่ขายบ้านแล้วก็มึงก็ได้กับคนซื้อหรือได้กับเจ้าหน้าที่ หรืออาจจะเจอกันในเรื่องเกี่ยวกับอสังหาไปซื้อบ้านซื้อรถอะไรพวกนี้มันจะได้ในแวดวงอสังหาหรือแวดวงที่เกี่ยวกับการขายที่ขายบ้านขายคอนโดอาจจะหลงรักในหน้าไงขายบ้านให้กูได้ได้เงินมา10 ล้านกูรักมึงจังเลยรักไปรักมาได้กันเลยอะไรอย่างเงี้ย มันมีเกณฑ์ได้ มันพูดง่ายๆรักครั้งใหม่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดอะไรพวกนี้แหละเกี่ยวกับอสังหานะครับผมแต่ถ้าเลย19กันยายนไปรักครั้งใหม่จะไม่ได้เกี่ยวอสังหาแล้ว รักครั้งใหม่นี่มันก็จะเกี่ยวข้องกับอาจจะเกี่ยวกับลูกของเรา พาลูกไปโรงเรียนแล้วเจอผู้ปกครองของเพื่อนลูก มันจะเกี่ยวกับแบบนั้นเห็นไหมความรักมันจะคนละแนวกันละ นะครับผมแล้วก็ดาวอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนคู่ครองปัตตนิตอนนี้อยู่ภพการเงินด้วยนะครับผมก็มันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินค่อนข้างสูงสำหรับคนมีคู่อยู่แล้วเดือนนี้คู่จะให้โชคให้ลาภแบบจัดหนักจัดเต็มมาก นะครับผมมีคู่แล้วรวยพูดง่ายๆเอาใจเขาดีๆช่วงนี้พาเขาไปเลี้ยงเยอะๆนะครับผม ช่วงนี้พูดอะไรเขาก็เคลิ้มนะครับผมพร้อมจะหยิบแบงค์เทาให้คุณได้ตลอดเวลาที่คุณร้องขอ เดือนนี้คือ ดีมากๆเรื่องทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องคู่ไม่เกี่ยวกับคู่เงินมันก็ดีถ้าเกี่ยวกับคู่อีกก็ยิ่งดีนะครับผมเดือนนี้ก็ถือว่าเมตตามหานิยมค่อนข้างเด่นนะครับผมเพียงแต่ว่าพอหลัง21กันยาเนี่ยดาวศุกร์ย้ายเข้าภพอริ ช่วงนั้นก็คือเรื่องคู่ครองดีก็จริงแต่มันก็ดีแบบไม่ค่อยโรแมนติกนึกออกปะ คือขออะไรเขาก็ช่วยเหลือเราเปย์เราให้เงินเราช่วยเราทำมาหากินให้โชคให้ลาภเราดีก็จริงแหละ แต่เหมือนกับพอไปฮันนีมูนไปอะไรแล้วเหมือนกับไปเลี้ยงข้าวแกงปักใต้ <laughs> ไปเลี้ยงอะไรแบบไปพาไปเลี้ยงเหมือนกับอาหารแบบพื้นถิ่นธรรมดาเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้พาเราไปกินหรูหราเหมือนที่เราต้องการนะ อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เลยเหมือนกับว่า เดือนนี้ก็คือเรื่องความรักดีเรื่องโชคลาภจากคู่ครองดีแต่การฮันนีมูนอาจจะไม่ได้โรแมนติกมากเพราะดาวศุกร์เป็นอรินะครับแต่ถึงไม่โรแมนติกแต่ก็รักอย่างมั่นคงเพราะเป็นเกษตรนะครับผมถ้าเราเป็นสไตล์ที่เราไม่ได้ ติดหรูหรือติดแกรมมากมายเนี่ยเดือนเนี้ยคู่ก็คือว่าที่สุดแล้วสำหรับเรานะครับผม นะครับต่อไปเรื่องสุขภาพนะครับเดือนนี้ก็คือหลังจาก19กันยาพอดาวศุกร์เป็นอริต้องระวังปัญหาความไม่ค่อยสบายในเกี่ยวกับห้องกับเรื่องของน้ำต่างๆเพราะดาวศุกร์เป็นธาตุน้ำคือถ้าดาวศุกร์เป็นอริเนี่ยมันรู้สึกไม่สบายได้หลายๆอย่างเพราะดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสบายที่ภาษาพระเรียกว่าสุขเวทนาคือรู้สึกดีนึกออกไหม พอมันเป็นอริมันก็อาจจะเดี๋ยวก็ร้อนท้องเดี๋ยวก็ปวดท้องเหมือนท้องเสียแต่พอไปห้องน้ำแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไร หรือรู้สึกคลื่นไส้ผิดปกติจะไปกินหรูไปเที่ยวพัทยาไปฮันนีมูนไปอะไรมาปวดท้องเหมือนท้องเสียแล้วมันเสียอารมณ์ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม มันจะมีอะไรที่ขัดความสุขหน่อย มันจะเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้รำคาญใจอ่ะไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอ่ะนึกออกป่ะอารมณ์เหมือนท้องเสียนั่นแหละทำให้รำคาญใจต้องไปห้องน้ำพอไปถึงจริงๆอ้าว ก็ไม่ถ่ายอ่ะนึกออกป่ะไปถึงจริงๆก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ปวดเอ้ยปวดแต่ไปถึง โถส้วมแล้วไม่ถ่ายนึกออกไหม คือแค่ทำให้เรารำคาญอ่ะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้มากกว่าโดยหลักแล้วก็ไม่มีอะไรครับผมเพียงแต่ว่าดาวพฤหัสทับลักษณ์ไอ้ที่ต้องระวังคือคนมีประกันเพราะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนมรณะและเป็นเจ้าเรือนลาภะโชคลาภจากมรณะ แปลว่ามีประกันอยู่กรมธรรม์มีสิทธิ์ทำงาน <laughs> เดือนนี้นะครับผมอันนี้ก็ต้องระวัง โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ดวงเดือนตุลาคมนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ